เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ 45 ครั้งที่ 44 วันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2521 ตอนท่องแดนลากไส้นรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า พู่กันทรงฝึกฝนเป็นยาวิเศษ วิธีเสกให้คืนชีพดังปรารถนา สารสวรรค์นับหมื่นเล่มให้ปัญญา พระเมตตาเหลือคณามิอาจลืม มนุษย์ไปท่องในแดนนรก ไม่ใช่เป็นเทพนิยายหรือคำโกหก มีผู้ที่ฟื้นคืนชีพมาจากความตาย แล้วนับแต่โบราณกาลมาก็ไม่น้อยล้วนสามารถให้อธิบายถึงเหตุการณ์ในยมโลกอย่างเป็นชิ้นเป็นอันทั้งสิ้น ทั้งนี้ก็เป็นการยืนยันได้ว่าตามตำราหนังสือที่เขียนเล่าไว้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล หากแต่ว่าผู้คนไม่ได้ไปเห็นมากับตาตนเอง ก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือนัก พูดไปแล้วคือเป็นดวงปัญญา และก็เป็นความหลงไหล คำคำนี้พูดได้อย่างไรนะ อวัยวะภายในร่างกายของคนเหล่านั้น ก็เป็นสิ่งที่มองดูไม่เห็นเช่นเดียวกันใช่ไหม เมื่อไม่เห็นแล้วจะพูดว่าไม่มีได้ไหม เมื่อมันมีมันก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข เวลาที่มันจะให้ปรากฏหรือรู้สึกขึ้นมาทั้งที มันก็จะเป็นความทุกข์ขึ้นมาเสียแล้ว โดยมิใช่เจ็บตรงนี้ก็ต้องไปปวดตรงนั้น ต้องไปทำการใช้แสงเอ็กซเรย์ ต้องทำการผ่าตัด อวัยวะเครื่องในที่มนุษย์มองดูไม่เห็นเหล่านี้ มันไม่ได้มีอยู่หรือไฉนนกนั้นปกติจะไม่สามารถมองเห็น แต่มันก็ยังมีอยู่ดีเช่นเดียวกันนั่นแหละ นอกเสียจากคนส่วนน้อยที่สามารถมองเห็นในตอนที่ตนยังเป็นมนุษย์อยู่ นอกจากนี้แล้ว เมื่อไปนรกเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้น คือความตายกำกายเข้ามาเสียแล้ว ดังนั้นอาตมาจึงขอเตือนชาวโลกให้รู้สำนึกตัว ถือเป็นที่มั่นคงว่าสิ่งที่มองไม่เห็น นั้นยังมีค่าแห่งการสถิตอยู่ เช่นความนึกคิด การหายใจอารมณ์ล้วนเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เพียงแต่จะสัมผัสมันด้วยความรู้สึกเท่านั้น และก็สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ คือธาตุพลังที่ประทังค้ำชูชีวิตของท่าน เป็นธาตุพลังที่บังคับบัญชาจิตใจร่างกายของท่านแหละ พูดอย่างสมเหตุสมผลมาก สิ่งที่มองไม่เห็นในโลกนี้ยังมีอีกมากนัก อุปมาคนตาบอดมองไม่เห็นตัวของตัวเอง ก็เลยปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก แต่เขาก็อาศัยไม้เท้าเพียงอันเดียวเท่านั้น สามารถเดินทางไปไกลถึงพันลี้ นั่นก็เป็นการบอกกับพวกเราว่า ตาทางกาย แม้จะมีสิ่งขัดขวางมากมาย แต่ตาทางใจ จะทะลุปุโป่ง ไม่มีอะไรจะปิดกั้นได้ หากแต่พวกเราปิดตาทางใจของตนเองลง เลยถูกความหลงใหลแห่งความใคร่ชักนำเข้าไปในทางสามแพร่งหกช่องทางเกิด พูดได้ดีมาก ชาวโลกทั้งๆ ที่รู้ว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันผิดต่อกฎหมาย หลุมพรางที่ดักรออยู่ตรงหน้า แต่ก็ยังไม่ยอมคำนึงถึงทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ไม่หัดคนที่ถือไม้เท้าคนนั้นใช้ไม้เท้าทาบทามไปเบื้องหน้า ก็โดยแบบนี้แหละจึงต้องตกลงไปในเหวลึกแห่งนรก กว่าจะกลับตัวออกมาได้ไม่รู้ว่าจะต้องผ่านคาดเคราะห์ไปถึงกี่ขั้นกี่ชั้น เวลาดึกแล้วหยางเซินเจ้าจงขึ้นบนดอกบัวเตรียมเที่ยวนรก กับผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ เห็นฝุ่นละอองจับเต็มอกเสื้อประกอบพิธีกรรม เจ้าก็ไม่จัดการชะล้างให้สะอาด อย่างนี้เมื่อไปถึงยมโลกจะเสียมารยาทมาก เสื้อประกอบพิธีกรรมโดนทรายในถาดทรายปลิวจับไม่ทันสังเกต ขอท่านอาจารย์อภัยด้วย ชาวโลกที่เข้าไปยังยมโลก ไม่เพียงแต่ต้องถือศีลกินเจ เสื้อผ้ารองเท้ายิ่งควรสะอาดสะอ้าน ทีหลังควรระมัดระวังเป็นพิเศษ รีบขึ้นดอกบัว กับผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญอาจารย์ท่านออกเดินทางได้ ถึงแล้ว เจ้าหยางเซินรีบลงจากดอกบัวไปแสดงความเคารพต่อพัสดีเสีย ขอรับคำบัญชา ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีและนายทหาร มิต้อง ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินที่มายังที่นี่ คุกนี้ได้รับสารมานานแล้วว่าท่านหยางเซิงแห่งสำนักเสียเฮงตึง จะมาเยือนแต่งหนังสือเตือนชาวโลก บุญกุศลนั้นใหญ่หลวงนัก คุกนี้คือ แดนลากซักไส้นรกน้อย เชิญท่านทั้งสองเข้าไปเยี่ยมชมภายในเถิด ขอบคุณท่านพัสดีให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง ที่แท้ที่นี่คือ แดนลากซักไส้นรกน้อย พวกยมทูตต่างเดินกันขวักไขว่ควบคุมตัววิญญาณโทษเข้าเข้าออกออกและได้ยินเสียงแผดร้องร่ำไห้ เรารีบตามหลังพวกเขาเข้าไปข้างใน พอจะเห็นการทำโทษภายในคุก มีเหตุการณ์เช่นไรอยู่แล้ว พวกวิญญาณโทษเปลือยกายเป็นแถว ถูกมัดติดกับไม้หลัก ยมทูตใช้มีดปักลงบนหน้าท้องของวิญญาณโทษ แล้วก็กรีดลงไปถึงหน้าท้องแล้วก็แบะออก ลำไส้ทะลักออกมาทันที สีแดงสดขะคลุ้งกับกลิ่นคาวเต็มพื้นดิน ลำไส้ที่ไหลลงบนพื้นนั้น สุนัขดำที่รออยู่ข้างๆจำนวนมากต่างแยกกันกัดกิน ลำไส้นั้นแม้จะทะลักออกมา แต่ก็ยังติดอยู่กับหัวใจ ซึ่งยังไม่หยุดออกจากร่างไป โดนพวกสุนัขแย่งกันกัดกิน ยื้อยุดกันไม่หยุดยั้ง วิญญาณโทษก็แผดร้องอย่างเจ็บปวด เลยสลบเหมือดลงเป็นเรื่องที่ไม่กล้าทนดูต่อไปอีกแล้ว ขอถามท่านพัสดีว่า พวกนั้นมีความผิดอะไรบ้าง จึงถูกตัดสินให้ตกมาคุกนี้ วิญญาณโทษเหล่านี้ล้วนเป็นข้าราชการที่คอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงในแดนมนุษย์ หรือผู้ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต เมื่อตายลงแล้วจึงต้องมารับโทษในคุกนี้ ถ้าจะรู้ถึงรายละเอียด ข้าพเจ้าจะพาตัวออกมาสักสองสามตนให้สอบถาม ได้ อย่างนั้นก็ดีมากสิครับ ได้มีพยานหลักฐาน ชาวโลกจึงจะเชื่อถือ ข้าพเจ้าพาตัววิญญาณโทษออกมาแล้ว เชิญท่านหยางเซินสอบถามได้ ขอถามสุภาพบุรุษผู้นี้ว่า เหตุไฉนจึงตกมาอยู่ในคุกแห่งนี้ ตอนผมมีชีวิตอยู่นั้น รับราชการโดยอาศัยอำนาจหน้าที่รับสินบนอันมิชอบเสมอ หรือสมคบกันรับซื้อขายที่ดินโดยปลุกปั่นให้ราคาสูงขึ้น เพื่อหวังผลประโยชน์อันมหาศาล ไม่ว่าสิ่งใดแห่งใดที่จะให้ผลประโยชน์แล้ว ผมต้องหาวิธีทุกอย่างที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์นั้นมาเข้ากระเป๋าตนทั้งนั้น เมื่อตายลงเคราะห์ร้าย โดนส่งตัวไปขึ้นกระจก กรรมวิเศษฉายร่างปรากฏตัว สภาพการที่ตนกระทำโดยมิชอบ ในการละโมบในทรัพย์สินเงินทองนั้นๆ ล้วนปรากฏชัดแจ้งออกมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทำให้ผมตกใจอย่างยิ่ง เมื่อผ่านการพิจารณาจากทุกขุมแล้วในสุดจึงส่งมอบมายังขุมที่ 7 ท่านไทโซอ้วงตัดสินให้ผมตกเข้ามายังแดนลากไส้นรกน้อย ทุกวี่วันท้องไส้จะไหลออก สุนัขก็แย่งกันกัดกิน ทุกข์ทรมานนั้นไม่สามารถที่จะบรรยายได้ ตัวแกเป็นข้าราชการ ไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพของประชาชน และหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของประชาชน ค่อยได้มาอย่างเดียวก็จะกลืนกินจนหมดสิ้น ท้องไส้มันสกปรกเสียจริงๆ ขอเตือนข้าราชการในแดนมนุษย์ ควรถือคติเพื่อช่วยเหลือฝูงชน เป็นภาระหน้าที่ให้ความสะดวกแก่ประชาชนทุกคนทุกแห่งทุกกรณี ซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ ก็จะมีบุญกุศลมหาศาล ถ้ามุ่งแต่ผลประโยชน์เป็นที่ตั้งเมื่อตายลงแล้วแดนนรกไม่สามารถจะอภัยโทษนั้นให้ได้ ขอถามแม่เฒ่านี้ ท่านแก่จนขนาดนี้แล้วยังโดนทำโทษแบบนี้อีก อันความจริงนั้นตอนเป็นมนุษย์อยู่ได้ทำอะไรผิดบ้างครับ เมื่อหวนนึกถึงปางก่อน จะสำนึกผิดมันก็สายเสียแล้ว ตอนที่ฉันมีอายุ 48 ปีนั้น เนื่องจากการค้าขายที่ทำอยู่ล้มละลายลง ก็เลยเรียกเล่นแชร์เพื่อแก้ขัด ขณะนั้นสติปัญญาสูญสิ้นไปหมด จึงตัดสินใจล้มวงแชร์โกงเงินมา เสร็จแล้วขนย้ายบ้านไปอยู่เสียที่อื่น ตอนอายุได้ 54 ปีเกิดป่วยไข้ตาย ถูกส่งตัวมายังขุมที่ 7 ท่านยมบาลตัดสินให้ตกเข้ามารับโทษที่นี่ ล้มแชร์โกงเงินผู้อื่น กลืนเข้าไปได้แต่ลากออกไม่ได้ เวลานี้จึงตอกเอาท้องไส้ทะลักออก กลืนของเขาเข้าไปเท่าไหร่ ก็กลืนของเขาออกมาเท่านั้น กฎยมโลกเที่ยงธรรม แกทำเองสนองรับเอา บัดหลังรับโทษหมดกำหนดแล้วต้องไปเกิดชดใช้หนี้เขาอีกที
ขอถามท่านสุภาพบุรุษผู้เฒ่านี้ว่า ท่านมารับความทรมานในคุกนี้นานเท่าไหร่แล้ว
ได้ 3 ปีแล้วครับ ตอนอยู่แดนมนุษย์เป็นเกษตรกรปลูกผักขายเป็นอาชีพ มิทราบว่าเนื่องจากเหตุใด หลังจากเลยวัยกลางคนไปแล้ว ผักที่ปลูกไว้มักจะมีพวกแมลงกิน จึงต้องใช้ยาฆ่าแมลงพ่นฉีดเพื่อกำจัดมัน บางครั้งเห็นผักมีราคางาม ราคาสูง ก็เลยเอาผักที่พ่นยาไปแล้วเพียง 1-2 วันเท่านั้นออกขาย ก็แค่นี้เท่านั้นแหละ เมื่อตายลงท่านยมบาลตัดสินให้ตกเข้ามาแดนลากไส้นรกน้อย ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ทำเอาย่ำแย่ไปเลย แกเอาแต่จะได้เงิน เอาผักที่ยังมีพิษหลงเหลืออยู่นั้นออกขายให้โทษแก่ผู้คนไม่น้อยเลย ผู้ที่กินผักของแกล้วนแล้วโดนพิษยาเล่นงานก็เป็นจำนวนไม่น้อย หรือสารพิษสะสมจากน้อยเป็นมาก เลยเกิดเป็นโรคตับ โรคมะเร็ง ใจคอแกมันโหดร้ายมาก จึงต้องรับโทษแบบนี้
ขอถามคุณยายผู้นี้ ท่านทำไมจึงต้องมาอยู่ยัง ณ ที่นี้
โอย โอย ท่านเจ้าขา ที่นี่มันช่างสังเวชอนาถใจเสียจริงๆ ขอท่านอาจารย์ช่วยด้วย อาตมาก็สงสารเธอจับใจจริงๆ แล้วทำไมตอนนั้นเธอถึงไม่สงสารผู้อื่นบ้างเล่า รีบเล่าประวัติชั่วร้ายของเธอเถอะน่า เอาละค่ะ ฉันรับเลี้ยงเด็กหญิงคนหนึ่งไม่เคยปราณีรักใคร่มัน ตั้งแต่เด็กเล็กมา เอะอะก็ลงมือลงเฆี่ยนตี ไม่ดูแลรักใคร่ดังลูกของตนเอง เมื่อมันโตขึ้นมีหน้าตาสวยงามน่ารัก จึงบังคับให้เข้าซ่องไปหาเงิน พอตายลง ท่านยมบาลจึงไม่ลดละที่จะเล่นงานฉัน ใจคอโหดเหี้ยมอำมหิต เห็นลูกเลี้ยงเป็นสินค้าหาเงิน ทำลายทำนองคองธรรมแห่งครัวเรือน สูญสิ้นซึ่งวิญญาณแห่งความชอบธรรม ใจไม้ไส้ระกำสมควรแก่โทษแล้ว ได้เวลาแล้วเจ้าหยางเซิน เตรียมตัวกลับสำนัก
กระผมยังมีปัญหาหนึ่งจะเรียนถามท่านอาจารย์ คือ ว่าพวกวิญญาณโทษเหล่านี้ในขณะที่ถูกลงโทษนั้น เมื่อรับการลงโทษครั้งหนึ่ง ก็จะสลบตายโดยไม่ได้สติไปแล้ว ไหนเลยจะฟื้นขึ้นมารับโทษทัณฑ์ใหม่ได้อีกเล่า
เจ้าเคยฝันว่าโดนเขายิงตายบ้างไหม แม้ตัวจะบาดเจ็บรู้สึกเจ็บปวดทรมานมาก แต่เมื่อตื่นขึ้น เพียงพบแต่ว่าเหงื่อเย็นๆ โซมไปทั้งตัว มันไม่ได้ตายเลยนี่ คืนต่อมาก็ฝันเรื่องอื่น เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าปกติดีเหมือนเดิม และก็ไม่มีบาดแผล ดังนั้นเมื่อคนตายลงแล้ว ดวงวิญญาณนั้นล่องลอยไปเหมือนอยู่ในความฝัน แม้ว่าร่างกายจะเจ็บปวดด้วยการถูกทำโทษ เมื่อยมทูตเอาน้ำคืนชีพสัตว์ให้ ฟื้นตื่นขึ้นมาก็ปราศจากบาดแผล ยังความเจ็บปวดทรมานและความตระหนกพรั่นกลัวในความทรงจำที่จะหวนระลึกคิดถึง การลงโทษอย่างทรมานโหดเหี้ยมนัก เพื่อที่จะทำให้วิญญาณเดิมนั้นตื่นตัวขึ้นเท่านั้น ดังนี้คนตายจึงเรียกว่าฝันยาว คนตายซึ่งไปรับความทรมานในฝันยาวนั่นแหละ และมีสิ่งเปรียบเทียบอีกอย่างคือ เช่นในความฝันว่าเก็บทองคำได้ ดีใจเป็นบ้า เมื่อตื่นขึ้นมาว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย จะเห็นได้ว่าความฝันไม่ใช่ความจริง ผู้หลงไหลโดนหลอกเขาแล้ว ชาวโลกที่บำเพ็ญธรรม ถ้าไม่เข้าใจรู้สึกตัวในเรื่องนี้ ดื้อรั้นยึดถือแต่รูปนาม ก็จะเป็นความฝันครั้งหนึ่งเช่นกัน ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ท่านอาจารย์ครับ กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ขอลาท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย ให้นายทหารทั้งหลายตั้งแถวนมัสการส่ง ถึงสำนักเสียเฮียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าร่างดังเดิม